สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวกับน้ำฝนแล้วก็เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวยังไงจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็รอน้ำฝนมารับนะคะ
ค่ะขณะนี้นะคะก็เวลา 7:48 นาทีแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีทริปก็คือ one day trip นะคะ with น้ำฝนและก็ป้อนนะคะค่ะ ตอนนี้เราก็ไปรับป้อนกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
ตรงกลางพอดีเลย
สวัสดีค่ะนี่เราก็อยู่กับป้อนแล้วนะคะ ก็มารับออมที่เรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวสำหรับออกเดินทางนะคะสำหรับ one day trip เดี๋ยวนี้ผู้ร่วมเดินทางของเราก็มี นี่เลยนะคะ3คนมีฟิล์มมีฟอร์ดนะคะ แล้วก็มีหมวยโอเคค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะพาไปที่ไหน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ เรือนจำชั่วคราวเขาละกำนะคะ ข้างหลังก็เป็นป้ายนะคะ อันนี้ดูรอบๆ อันนี้เป็นเหมือนบ้านต้นไม้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ไปเลย เซฮายหน่อย
Hi hi Say hi หน่อยเร็ว Hi hi Say hi.
เย้
ดำมากตรงเนี้ย
อันนี้เป็นรอบๆนะคะ
มันเลือกได้ปะวะคนละระดับกันนะฟอร์ดมันเลือกได้ปะ
อะไรวะ
นี่แล้วก็สามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้
มันเลือกได้ปะ เลือกแบบ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซนของให้อาหารสัตว์นะคะ ก็จะมีสัตว์แบบเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งแพะ มีทั้งม้านะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารแพะกันค่ะ ค่ะก็เดินเที่ยวกันต่อนะคะ Say hi หน่อยสิ
Hi hi
Hello <laughs> อากาศดีมากนะคะ แดดร้อนมากค่ะ ประมาณ 40 องศาได้แล้ว
นึกว่าอยู่เชียงใหม่
นึกว่าอยู่เชียงใหม่นะคะ ประเทศตราดนะคะ ร้อนไม่ต่างจากประเทศจันทร์เลยนะคะ ดูจากแดดนะคะ
เรือนจำอยู่ไหน
กำลังจะเดินไปที่ร้านกาแฟนะคะ Inspire ของเขาละกำนะคะ ซึ่งทางเดินคือเหนื่อยมากค่ะ เพราะมันต้องเดินขึ้นเนินนะคะ นี่แล้วก็ได้เครื่องดื่มกันแล้วนะคะ คนละหนึ่งแก้ว อันนี้โกโก้นะคะ
ลาเต้
ชาเย็นค่ะ
หมวยหมวยหมวยน้ำอะไรคะ ชาเย็น <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเดินเที่ยวกันต่อนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะออกจากเขาละกำนะคะ ไป
ไปที่อ่าวตาลคู่กันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่อ่าวตาลคู่นะคะ
เย้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สุดแผ่นดินตะวันออกนะคะ ก็คืออำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนั่นเองนะคะ นี่ป้ายนี่ตอนนี้นะคะเราก็กลับจากแหลมงอบนะคะกำลังจะกลับไปเที่ยวที่อื่นอีกนะคะ เดี๋ยวก็ติดตามกันนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่งานวัดหนองอ้อนะคะ เราจะมาเที่ยวงานวัดปิดคลิปกันนะคะ วันนี้ไปดูกันค่ะว่าในงานมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย
จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปของเราวันนี้นะคะคือ one day trip with Namfon และ Pon นะคะแล้วก็มีเพื่อนของเรานะคะมาเป็น guest ให้กับเราเป็นแขกรับเชิญนั่นเอง แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปถ้ามีโอกาสนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย